ขออำนวยพร เจริญสุขเจริญธรรม เจริญบุญ มายัง สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ทุกท่วนหน้า ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ในนามคณะสงฆ์ ทั่วประเทศ ขอถือโอกาสนี้เจริญพร อวยพรปีใหม่ให้สาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย ทุกท่วนหน้าทุกสาขาอาชีพ ได้รับแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ ในร่มพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ทุกท่านเจริญในสัมมาอาชีพ แม้นว่าท่านทั้งหลายจะอยู่ในอาชีพใดฐานะใด การงานใดก็ตาม ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญในหน้าที่นั้นๆการงานนั้นๆอาชีพนั้นๆทุกประการ อย่าได้มีอุปสรรคอย่าอย่าได้มีปัญหาในการดำเนินชีวิต โดยประการสำคัญที่สุดก็คือ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายดี สุขภาพจิตใจที่เข้มแข็งมั่นคง ยึดหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลักในการทำงาน เรียกว่าเติมชีวิตให้ตนเองให้พลัง พลังสำคัญก้าวหน้าทั้งพลังกายพลังใจ ถ้าทุกคนจะอยู่ในโลกนี้สบายๆ ก็ยึดหลักธรรม ไม่มากนักปราชญ์ท่านนองไว้อยู่ไม่กี่ข้อ ประการที่หนึ่งมองโลกในแง่ดี ให้ทุกคนมองเพื่อนๆสมาชิกสังคมของโลก เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นมิตรเป็นสหาย ปลูกความรักความผูกพันความเมตตาความเกื้อกูลปรารถนาดีต่อกัน อันนี้เรียกว่ามองโลกในแง่ดี ประการที่สองมีระเบียบวินัย วินัย ก็คือสภาพที่นำไปในสิ่งในในที่จุดที่ดีงาม วิแปลว่าวิเศษแจ้งต่างนัยยะแปลว่านำไป เพราะฉะนั้นประมวลคำว่าวินัยก็คือสภาวะที่นำไปสู่จุดหมายปลายทางที่วิเศษงดงามเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ประการที่สามมีหัวใจเทวา คำว่าเทวาก็เป็นผู้ประเสริฐ เรียกว่าหัวใจเทวาคือมีหัวใจเป็นเทวดา เทวดาจะมีธรรมะสองประการ หนึ่งหิริความละอายต่อบาป เกรงกลัวต่อบาปไม่ทำ ประการที่สองโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป ไม่กล้าทำไม่แตะไม่ต้องในสิ่งที่มันไม่ดีไม่งาม จะเป็นอันใดก็ตามที่ทำไปแล้วไม่เกิดความสุขไม่มีความสำเร็จในชีวิตมีแต่ความสับสนวุ่นวาย อันนั้นเรียกว่าสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเป็นคนที่มี หัวใจเป็นเทวดา คือประคองธรรมะสองประการคือหิริ ความละอายต่อบาปโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป ประการที่สี่มีคาถาพระพรหม ทุกคนเป็นพรหม โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้บริหาร ต่างๆในสถานที่ราชการหรือที่ทำงานโรงเรียน ก็จะมีผู้บริหารอยู่คนคนเดียวเท่านั้น ต้องมีธรรมะอยู่สี่ประการหนึ่งเมตตา ความรักความปรารถนาดีต่อคณะ สองกรุณาความสงสารสี่สามมุทิตาความพลอยยินดี และสี่อุเบกขา ความเป็นผู้มีน้ำใจ คอยดูแลสอดส่องความเป็นไปเป็นมาความประพฤติของลูกทีม เรียกว่าให้ลูกทีมมีธรรมะเป็นเครื่องประคองใจ ธรรมะด้วยความดีทำ ทำงานด้วยความดีทำงานด้วยความถูกต้องทำงานด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย งานจะไม่พลั้งไม่พลาดจะมีประสิทธิผล และประการที่ห้าสุดท้ายนิยมสามัคคี ความสามัคคีเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จในชีวิต ดูปัจจุบันนี้ เราสังเกตสังคมทุกสังคมที่ผ่านมาหรือกำลังเป็นอยู่ สังคมใดที่ก็มีความสุขในการทำงาน ทำงานดีทำงานงามสำเร็จตามปรารถนาสังคมนั้นเขายึดหลักความสามัคคี หลักบาลีว่าสุขาสังคัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงในหมู่คณะนำเหตุเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าทุกคน อยากจะมีความมั่นคงในชีวิตเจริญสุขเจริญธรรมในชีวิตไม่มีปัญหาอุปสรรค ก็ประคองชีวิตด้วยธรรมะ ห้าหลัก หนึ่งมองโลกในแง่ดี สองมีระเบียบวินัย ขอย้ำระเบียบวินัย ของคณะสัตยาญาติโยมไม่มากสั้นๆหนึ่งศีลศีลห้า ศีลห้าศีลแปดเป็นวินัยของฆราวาสญาติโยม ศีลสิบเป็นระเบียบวินัยของสามเณรสองร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นระเบียบวินัยของพระสงฆ์ ถ้าหากว่าคนเรามีระเบียบวินัยทำอะไรก็มักจะสำเร็จทุกอย่าง ตนเองก็อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขปัญหาไม่มีอุปสรรคไม่มีศัตรูไม่มีมีแต่มิตรมีแต่สหาย เพราะฉะนั้นจึง อยากให้ท่านทุกคนมีระเบียบวินัยเป็นเครื่องประคองชีวิต และ ในการทำงานก็ต้องมีระเบียบมีวินัย นอกจากนั้นมีหัวใจเทวามีคาถาพระพรหมนิยมสามัคคีอันนี้สุดยอด อีกประเด็นหนึ่งในช่วงปีใหม่ ลูกหลานส่วนมากวัยรุ่นก็นิยมจะขี่รถ รถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ สาดไปปาดมา โดยที่บางครั้งก็ขาดสติ ไม่มีสติ นอกเหนือจากนั้นก็กินเลี้ยงบ้างสังสรรค์บ้างเมาสุรา เหล่านี้เป็นต้นทำให้เกิดความประมาท เพราะฉะนั้นในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ หลวงพ่อในนามคณะสงฆ์ทุกรูป ทั่วประเทศไทย ขอเตือนลูกๆหลานๆพยายามใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังไม่ประมาท ใช้ยวดยานพาหนะก็ระมัดระวังมีสติมีสัมปชัญญะ และก็การดื่มการเล่นการสังสรรค์ก็ให้พอประมาณ อย่าให้ต้องลำบากตัวเอง ลำบากตัวเองแล้วยังไม่พอต้องให้พ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ลำบากด้วย โยงไปถึงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ บางครั้งก็ถึงโรงพยาบาล หมอก็ต้องลำบากด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ดำเนินชีวิตอย่างไรถึงจะทำให้พ่อแม่ลำบากตัวเองลำบากสังคมลำบากผู้หลักผู้ใหญ่ลำบาก ตำรวจลำบากโรงพยาบาลลำบาก ก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังให้มีสติ ในการประคองตนเองทำงาน เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุข ด้วยพรว่าในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยชัยให้ทุกท่านจงหรรษา มีอายุยืนยาวมั่นชีวา แล้วก็เป็นผู้มีหน้าที่การงานที่สมบูรณ์ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ให้มีอายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติมีธรรมะเป็นที่ตั้ง ธรรมะคือความดีความถูกต้องเป็นที่ตั้ง มีคุณสารสมบัติมีคุณธรรม มีเป็นผู้เป็นผู้มีจิตใจที่สูง โดยโดยหลักศีลหลักธรรม ไม่ละเมิดวินัยกฎหมายบ้านเมือง ทำงานด้วย ความเป็นผู้มีระเบียบมีขอบมีเขตมีข่าย ในการทำงานคือเคารพกฎหมายบ้านเมืองเคารพศีลธรรม และเคารพระเบียบในการทำงานของตนจะได้มีความสุขในการทำงาน วันนะให้มีวันนะผ่องใส อายุมั่นขวัญยืนสุขะสุขะมีความสุขกายสุขใจ สุดท้ายให้ทุกท่านสำเร็จที่ผลในสิ่งที่ ตนพึงปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ